ดูความแน่นโอ้โหกลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะโอ้ มันละมุนมันอร่อยก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ทุกคนนะครับวันนี้เราจะมากินยำทุเรียนนะครับ ยำทุเรียน ก่อนที่เราจะยำก็ต้องแกะทุเรียนก่อนนะครับนี่ก็ทุเรียนหมอนทองครับ กำลังน่ากินเลยนะครับ โอ้ ยอร่อยมากโอ้ หอมมากนะครับทุกคนแกะก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยำขนมจีนนะครับป๊อดนะครับ ยำขนมจีนนะครับเรา สั่งมาพิเศษนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ทุเรียนลงไปนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับที่เราแกะแล้วนะครับ ป๊อดทุกคน แล้วเราก็ใส่ยำขนมจีนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ลุงกาและอบมูลเรื่องเนี่ยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะก็ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับประแดงเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็รถก็ค่อนข้างติดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออากาศมันร้อนด้วยนะครับไปไหนไม่ไหวนะครับก็ อยู่ที่เดิมครับลมพัดวอยๆนะครับอากาศ เย็นเย็นหน่อยๆนะร้อนอ้าวๆหน่อยๆ <laughs> เรียกว่ายังไงอ่ะอ้าวๆร้อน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 หนาวหนาวเย็นเย็น <laughs> นะครับแล้วก็บรรยากาศเหมือนเดิมนะครับ ก็รถค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ก็เสียงดังก็ขอโทษขออภัยนะครับแล้วก็ข้างล่างเขาก็มีงานด้วยนะครับนะโอเค นะวันนี้ก็พาทุกคนมากินยำทุเรียนนะครับขนมจีนโป๊ะแตกนะครับนะแล้วก็แกงหน่อไม้ไก่เนี่ยโอ้ยกลิ่นหอมชุยชุยเลยนะครับทุกคนน่ากินมากนะครับแล้วก็ ผักวันนี้เราก็มีเป็นผักกะหล่ำนะครับผักกะหล่ำปลีนะครับเปิดน่ากินมากนะครับอาจจะไม่เขียวสดแต่ก็ ดูสดชื่นนะครับน่ากิน <laughs> โอเคนะครับทุกคนนะแล้วก็มีทุเรียนหมอนทองด้วยนะครับวันนี้นะครับโอ้ ทุกคนเนี่ยดูยำทุเรียนเนี่ยผมก็ไม่เคยกินนะเพิ่งจะกินนี่แหละนะลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนลองดูเลยนะครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็ ก่อนที่จะกินก็ถามข่าวถามคราวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมครับนะก็ขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับส่วนผมก็สบายดีตามอัตภาพนะครับนะก็ ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็รับชมแล้วก็ ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ใส่จังหวะหน่อย นะครับอ่ะโอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับตักข้าวมาทานพร้อมกันกับผมเลยนะครับนะวันนี้ เนี่ย ยำทุเรียนขนมจีนโป๊ะแตกนะครับเปิด สุดยอดนะครับ มาเด้อทุกคน คำแรกน้ำลายไหลเลยนะฮะ สุดยอดนะครับ หอมมันทุเรียนนะครับแล้วก็ หวานนะครับ แล้วก็เผ็ด แกงไก่ใส่หน่อไม้ก็อร่อยนะครับ มัน แล้วหน่อไม้ก็จะเป็นหน่อไม้สดนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ทุเรียนเอามายำเนี่ยจะอร่อยขนาดนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ อุ้ยแม่เอาบางโคนนะผมเคยตีเนี่ยตึงแต่ตีนะฮะ ยำทุเรียนขนมจีน อร่อยครับ ยำทุเรียนครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ อร่อยอย่าบอกใคร แต่ผมบอกไปแล้วอร่อยจริงๆนะครับ อร่อยมาก แบบไม่เละมากนะ แข็งๆ กำลังอร่อยนะ สุดยอด ทุเรียนหมอนทองครับ ยำกับขนมจีน นี่ก็ของจริงนะครับของแท้นะไม่ใช่ของปลอมนะ กินได้ครับ ว้า อร่อยทั้งสองอย่างเลยครับทุกคน แกงไก่ใส่หน่อไม้ก็แซ่บ แซ่บอร่อยมากครับทุกคน ดู อร่อยมากนะครับ เริ่มเผ็ดเหงื่อเริ่มออกแล้วนะครับว่า อร่อยมากครับทุกคนลองไปทำทานดูนะครับนะยำทุเรียนกับขนมจีนนะครับ สุดยอดนะครับ พ่อแม่พี่น้องลองไปยำทานดูนะครับ อร่อย ก็ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับก็ถ้าหากว่า ชอบผลงานก็ฝากเข้าไปติดตามได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับช่อง PO เซราะกราวนะครับนะแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ PO เซราะกราวเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่อง TikTok นะครับ P.O 2514นะครับนะแล้วก็ขอฝากช่องแฟนเพจช่องใหม่นะครับช่องกินแซ่บแบบเพลินๆนะครับ แซ่บเข้าไปติดตามผลงานได้นะครับขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับ อ่ะ อีกชิ้นหนึ่ง เติมน้ำหน่อยครับ เดี๋ยวลองกินทุเรียนแบบ สักภูหน่อยนะครับ หมอนทองเนื้อแน่นๆนะครับทุกคนดู ความแน่นโอ้โหกลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หอมมากนะครับดูเผื่อบางคนบางท่านดูของปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ของจริงนะครับเนี่ย หอมอร่อยมากนะครับ อยากจะกินให้หมดทั้งลูกนะครับแต่ก็นะ อายุป่านนี้แล้วนะครับกินเยอะเดี๋ยวร้อนในนะครับ โอ้ มันละมุนมันอร่อยมันหวานฉ่ำมาก สุดยอดเลยครับทุกคน ยังแซ่บอยู่นะครับหน่อไม้แกงหน่อไม้ไก่ อ่ะทุกคนนะก็ วันนี้พาทุกคนมากินยำทุเรียนหมอนทองกับขนมจีนนะครับโป๊ะแตกนะครับโอ้โหกินแก้มกับ แกงหน่อไม้ไก่นะโอ้ยอร่อยสุดยอดนะครับทุกคนนะก็ เหลือนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอิ่มแล้วนะครับนะก็วันนี้ก็อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คุณแมวบางโอนเรื่องเนี่ยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับจุงกา สวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ โอ้ยยังอร่อยอยู่ <laughs>